กลับมาที่ Cal 1สำหรับวิศวกรในคาบเรียนที่ 11นะในเรื่องของการเทคนิคการหาปริพันธ์โดยของฟังก์ชันตรีโกณมิติยกกำลัง คลิปก่อนเราดูแล้วว่าถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะเป็นไซน์กำลังสอง cos กำลังสองหรือไซน์คูณ cos เนี่ย มันจะมี เอกลักษณ์ที่เปลี่ยนทันทีเดียวเราก็จบเลย นะแต่ว่าทีนี้จะมีเรื่องที่มันยากขึ้นมาหน่อยก็คือ ถ้าเกิดมันไม่ใช่กำลังสองเป็นกำลังสามสี่ห้าหกเจ็ด นะก็ต้องดูว่าเอ๊ะเรามีรูปแบบในการหาไหม นะก่อนอื่นก็เราจะสนใจแค่นี้ก่อนนะสนใจแค่รูปแบบฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบนี้ก่อน นะเป็นไซน์เป็นเลขชี้กำลังสูงขึ้น หรืออาจจะไม่ใช่จำนวนเต็มมันก็ได้นะเป็นไปได้ เหมือนกัน <coughs> พวกเนี้ยนะครับเช่นไซน์กำลัง 2x คูณ cos x ไซน์กำลัง4ไม่มีตัว x ตัว x หายไปมี x แล้วเรียบร้อยนะไม่มีใครเห็นเมื่อกี้ ไซน์กำลัง 3x คูณ cos กำลังลบ 3x นะครับหรือจะเป็นไซน์กำลัง 5x ส่วน cos กำลัง 6x พวกเนี้ย นะก็จะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบนี้ ซึ่งไอ้รูปแบบนี้ที่ว่าเนี่ย นะบางทีก็อาจจะหาได้บางทีก็อาจจะหาไม่ได้ แล้วแต่ดวงของเรา นะแต่ว่าจะหาได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นคือเราสนใจแค่รูปนี้ก่อนคือรูปของไซน์กำลัง m คูณ cos กำลัง n นะ m กับ n เป็นค่าคงตัว เป็นตัวเลขตัวหนึ่ง อ๋อแล้วก็ก่อนอื่นคือถ้า m เป็น0ถ้าเกิด m เป็น0เกิดอะไรขึ้นไซน์กำลัง0นั้นเลขฟังก์ชันอะไรก็ตามกำลัง0เป็น1หมด ฉะนั้นถ้าเกิด m เป็น0ก็คือเหมือนกับว่าเรามีแค่ cos กำลัง n ถ้าเกิดมีแค่ cos ก็ยังถือว่าอยู่ในรูปแบบนี้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดกับ คล้ายๆกันถ้าเกิดให้ n เป็น0นะ n เป็น0ก็คือ cos กำลัง n ก็เป็น cos กำลัง0ก็กลายเป็น1ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันที่มีแค่ sin ฟังก์ชันที่มีแค่ sin ก็อยู่ในรูปแบบนี้เหมือนกัน นะ m เป็น0ได้ m เป็น0ได้ หรือเป็นเลขอื่นๆก็ได้ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าเอ๊ะมันจะหาได้ไหมนับตัวอย่างอ่ะเช่นอันนี้จริงๆก็มีตัวอย่างให้ดูข้างล่าง ไซน์กำลัง 5x นะไซน์อย่างเดียวก็นับ ไซน์กำลัง2 cos กำลัง3อันนี้นับ ไซน์กำลัง3หาร cos กำลัง5ก็นับ นะเพราะอะไรเพราะว่าไซน์กำลัง 3x หาร cos กำลัง 5x เนี่ย นะมันคือ เราสามารถ ใช้สมบัติของเลขชี้กำลังในการ จัดรูปได้นิดหน่อยอย่างนี้คือดึงเป็น2ก้อนแยกกันก่อนได้ แล้วก็ไซน์กำลัง 3x ตรงนี้ก็ได้มานะ cos กำลัง5ก็กลายเป็น เลขชี้กำลังติดลบ นะเป็น cos กำลังลบ 5x ซึ่งลบ5มันเป็นค่าคงตัวนะเป็นจำนวนจริง ฉะนั้นก็เลยกลับไปเป็นรูปของที่เรากำลังมองอยู่ ครับหรือบางทีจะเป็นไซน์ถอนรากที่2ก็ได้ นะก็อาจจะหาได้หาไม่ได้ แต่ว่ารูปแบบก็จะมีอยู่แค่นี้นะจำกัดแค่นี้พอ รูปแบบอื่นๆช่างมันก่อน นะ โอเคถ้าเกิดเจอรูปแบบนี้ นะมันจะมี2กรณีหลักๆนะที่รับประกันได้ว่าหาได้ นะกรณีแรกนะแบบที่1ก็คือ m หรือ n ตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกคี่จำนวนเต็มบวกคี่ นะจำนวนเต็มบวกคี่คืออะไรก็จำนวนเต็มบวกคี่1 3 5 7 9 11และ ITV ไล่ไปเรื่อยๆนะ13 15ยังมีคนทัน ITV อยู่ไหมเนี่ย นะ17ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งใช้คำว่าหรือ ตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนคี่เนี่ยก็ถือว่า นะใช้เทคนิคนี้ได้ ถ้าเกิด m เป็นเลขคี่นะก็จะเกิดกรณีแรก ถ้าเป็นเลขคี่ จะทำสองอย่างก็คือให้ u เป็นเอาเขียนใหม่ดีกว่า นะเราต้องการจะหาปริพันธ์ในรูปแบบนี้ sin กำลัง x ของ sin กำลัง mx คูณกับ cos กำลัง nx แล้วก็นับ dx กรณีที่1นะจะมี2อย่างก็คือ m เป็นคี่หรือ m เป็นคี่ m เป็นจำนวนคี่หรือว่า n เป็นจำนวนคี่ ถ้าเกิดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งก็ใช้วิธีนี้ได้ถ้าเป็นคี่ทั้งคู่ทำไงถ้าเป็นคี่ทั้งคู่ก็เลือกเอาว่าจะไปทางไหนก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นคี่ ก็ <coughs> คือตรงนี้เป็นคี่ ฟังดูไม่ดีเลย <laughs> ไซน์กำลัง m เนี่ยนะเป็นเลขชี้กำลังคี่ ถามว่าทำไมต้องสนใจกำลังคี่ นะเพราะถ้าเกิดกำลังคี่ปุ๊บเราจะสามารถนะครับใช้การแทนค่า u ได้ แทนค่า u ให้ u เป็นอะไรให้ u เป็น cos จะดูแปลกหน่อยนะถ้าเกิด sin เป็นเลขกำลังคี่ แทนค่า u เป็น cos ครับแต่ว่ามันจะมีเหตุผลอยู่ ว่าทำไมต้องให้ค่า u เป็น cos ให้ u เป็น cos x นะเราต้องการจะเปลี่ยนให้ทุกอย่างเป็น cos แล้วก็จะเปลี่ยนอะไรเราจะเปลี่ยนอันนี้ด้วยนะครับ sin กำลัง 2x เนี่ยจะให้เปลี่ยนเป็น1ลบ cos กำลัง 2x นะครับใช้สมบัติตรีโกณมิติในการเปลี่ยน sin ให้เป็น cos นี่ที่เห็นว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนตรงนี้มาเดี๋ยวจะได้เห็นในแบบในตัวอย่าง แต่หลักการคือทำไม m ต้องเป็นเลขคี่ถึงจะใช้ได้ นะเพราะว่าถ้าเกิด m เป็นเลขคี่ปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น นะสมมตินึกภาพว่าเป็น sin กำลัง 5x นะถ้าเกิดเปลี่ยน u เป็น cos เนี่ย นะเวลาเราเปลี่ยน dx เป็น du เนี่ยมันจะมีการหาร sin เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นมันจะเหลือ sin กำลัง4แล้วก็ sin เนี่ยมันก็จะโดนตัดกับ du ไปฝั่งขวา นี้ sin กำลัง4เนี่ยมัน พอเอาออกไปหนึ่งตัวเนี่ยมันกลายเป็นเลขคู่แล้ว ซึ่งพอเป็นเลขคู่ปั๊บมันจะมีสมบัตินี้ พอเป็นเลขคู่เนี่ยเราสามารถเปลี่ยน sin กำลัง2ให้กลายเป็น นะเป็น1ลบ cos x อันนี้มองเป็นนี้แล้วกันเป็นมองเป็น sin กำลัง2 2ตัว นะคูณกัน แต่ละตัวมันเปลี่ยนกลายเป็น cos ได้ ซึ่งพอเป็น cos ปุ๊บ ผลลัพธ์สุดท้ายแล้วเนี่ยนะปริพันธ์ข้างบนเนี่ยจากที่ตอนแรกมันมีทั้ง sin ทั้ง cos คูณกันมันดู เหมือนมันพันกันอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเรา m เป็นเลขคี่เราสามารถเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็น cos ได้ว่างั้น แต่ถ้า m เป็นเลขคี่เนี่ย sin ตรงนี้เราทำให้หายไปกลายเป็น cos หมดได้ มันคือที่มาเบื้องหลังแต่เดี๋ยวไปดูตัวอย่างก็จะน่าจะเห็นภาพ ได้เลยถ้าเกิด m เป็นเลขคี่ล่ะถ้าเกิดเลขชี้กำลังของ cos เป็นเลขคี่ให้ทำไง นะก็น่าจะเดาได้นะถ้าเกิด m เป็นเลขคี่ก็ให้แทน u เป็น cos ถ้า n เป็นเลขคี่ก็ให้แทน u เป็น แน่นอนก็ให้ u เป็น sin ครับแล้วก็ใช้สมบัติเหมือนกันนะครับเราต้องการเปลี่ยน ในเมื่อให้ u เป็น sin แล้วเราก็ต้องการเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็น u มัน ก็คือเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นรูป sin cos ทั้งหมดที่เหลือก็จะเปลี่ยนให้เป็น1ลบ sin กำลัง2ด้วย นะก็มี2กรณีนี้ เดี๋ยวได้ดูตัวอย่างกันแต่ก่อนอื่นเขียนนิดหน่อยก่อนว่า นะถ้าเกิด ไม่ใช่ทั้ง2กรณีนี้ นับ m คู่และ นับ n คู่ จะไปดูวิธีต่อไป ครับเอาวิธีแรกก่อน วิธีแรกคือบอกว่าถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งเป็นเลขคี่ทำอย่างนี้ได้ นะมาดูกันว่าทำไงต่อเช่นจงหาค่าของปริพันธ์ของนี้นะ sin กำลัง 3x คูณ cos กำลัง2 dx เนี่ยมันเริ่มเลขชี้กำลังเยอะแล้ว ครับถามว่า เราจะใช้สมบัติเอา sin ของ sin กับ cos คูณกันเนี่ยมาทำได้ไหม ใช้สมบัติของการ เช่นเราจะบอกว่าเราเอา sin คูณ cos x ได้เป็นเท่าไหร่ เป็น1ส่วน2 sin 2x พวกเนี่ยนับได้ไหม นะครับคำตอบคือได้ ครับก็คือใครๆก็เปลี่ยน2ตัวให้กลายเป็นตัวเดียวก่อน เปลี่ยน2ตัวจับคู่ sin กับ cos ให้กลายเป็น sin แล้วก็จับคู่ไปเรื่อยๆนะมันมีวิธีการเหมือนกันจับคู่ไปเรื่อยๆ นะแต่จะเหนื่อย ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะเป็นโจทย์ฝึกเล่นเหมือนได้ถ้าเกิดใครชอบวิธีการนั้น แต่ว่าเนื่องจากเราต้องการหาปริพันธ์นะมันเหมือนกับเรามีงานอื่นต้องทำอยู่ เรารีบๆทำตรงนี้ให้จบก่อนนะจะได้ไปทำงานอื่น แล้วผมบอกว่านะเนื่องจาก เลขชี้กำลังตรงนี้3เป็นเลขคี่ นะครับ3เป็นเลขคี่ เลขชี้กำลังของไซน์เป็นเลขคี่ นะเพราะนั้นเราก็นะครับเราก็จะให้ u เป็น cos x นะครับ ใช้การแทนค่า u แล้วก็อะไรแล้วก็เราจะเปลี่ยน sin x sin กำลังสองนี้ให้เป็น1ลบ cos กำลังสอง นะครับทำสองอย่าง ก็ดูว่าทำสองอย่างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแล้วปริพันธ์ตรงนี้จะกลายเป็นอะไร ก็ integrate sin กำลังสาม แล้วก็จะกลายเป็น เขียนเป็นติด sin ไว้ก่อนแล้วกันสมมติเราไม่รู้อะไรของ นะครับ cos กำลังสองกลายเป็นอะไรกลายเป็น u กำลังสองแล้ว นะแปลงร่างแล้ว ทีนี้อ๋อ dx คืออะไรนะถ้าเกิด u เป็น cos x du จะกลายเป็นลบ sin x dx dx ก็กลายเป็นนะ1ส่วนลบ sin x du อาจจะมีตัวส่วน sin ออกมาแหละ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วนลบ sin x du ทีนี้ก็จะเกิดการตัดกันแล้วนะ sin กำลัง3ตัด1ก็เหลือกำลัง2ก็จัดรูปต่อหน่อยอันนี้ sin กำลัง3หาร sin เอาลบ1ก่อนลบ1ออกมาข้างนอกก่อน sin กำลัง3หาร sin x ก็เหลือ sin กำลัง 2x แล้วก็เหลือ u กำลัง2แล้วก็เหลือ du ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่รู้ทริคนี้เราในอดีตเนี่ยเราจะบอกว่าเจอปัญหาแล้ว มันไม่ได้เป็น u ทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดเราสังเกตดูใช้สมบัตินี้จะเห็นว่าอ๋อที่จริงเนี่ยเราเปลี่ยน sin กำลัง2ให้เป็นรูป u ได้ให้เป็นรูป cos ได้ นะครับโดยยังไงแล้วก็โดยการเปลี่ยนตรงนี้เป็น1ลบ cos กำลัง 2x ดื้อๆเลย นะครับจากสมบัติของตรีโกณมิติจากเอกลักษณ์ของตรีโกณมิติ นะครับเป็น1ลบ cos กำลัง2ซึ่งอันนี้คืออะไรนี่คือ u ของเรา ก็คือ u กำลัง2นั่นเอง ฉะนั้นได้แล้วนะสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยจะกลายเป็น นะเป็นพหุนามในตัวแปร u ตัวแปรเดียวแล้ว ก็รับประกันได้แล้วว่า กึ่งรับประกันได้แล้วว่าสามารถหาปริพันธ์ได้ แต่ว่าอาจจะต้องทำงานต่ออีกนิดหน่อยก็คืออย่างนี้จะเห็นว่าอันนี้เป็น1ลบ u กำลัง2คูณกับ u กำลัง2ถ้าเกิดมีพหุนาม2อันคูณกันต้องกลับไปเรื่องของการคูณพหุนามว่าอ๋อ อย่างนี้คือต้องใช้การคูณกระจายเข้าไป นะคูณ u กระจายเข้าไป u กำลัง2คูณ1ก็กลายเป็น u กำลัง2 u กำลัง2คูณ u กำลัง2ก็กลายเป็น u กำลัง4แล้วก็มีเครื่องหมายลบทิ้งไว้เหมือนเดิม du ได้มาขั้นหนึ่งเลยอันนี้น่าจะ หน้าเดียว นับจากตรงนี้ก็ทำต่อได้ นะเพราะว่าเป็นพหุนามธรรมดาแล้วก็ integrate u กำลัง2ได้อะไรก็ได้1ส่วน3 u กำลัง3นับลบตรงนี้ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยจัดกันทีเดียวแล้วก็ u กำลัง4ก็จะเป็น1ส่วน5 u กำลัง5นับบวก4เรียบร้อยแล้วนะจากตรงนี้จากปริพันธ์ตรงนี้ ก็หามาได้แล้ว แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือจัดรูปจัดทำทุกอย่างให้เรียบร้อย แบบนี้เป็นลบ1ส่วน3 u กำลัง3 u ของเราคืออะไร ย้อนกลับไปดู u ของเราคือโคไซน์ งั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นโคไซน์กำลัง 3x นะลบ1ส่วน3 u กำลัง3เป็นลบ1ส่วน3โคไซน์กำลัง 3x แล้วก็ข้างหลังก็จะเหมือนกันนะอันนี้ลบอย่าลืมลบตรงนี้มี2ตัวนะมีลบกับลบก็กลายเป็นบวกเป็นบวก1ส่วน5นะ u กำลัง5ก็กลายเป็นโคไซน์กำลัง 5x แล้วก็ปิดท้ายด้วยบวก c ตอนจบ เรียบร้อยแล้ว1ข้อ นะจากที่เป็นดูเหมือนเป็นกำลัง5นะมันคูณกันดู เหมือนจะหาไม่ได้แต่ว่าที่จริงมันหาได้ และคำตอบก็คือเป็น2ผลนี้เป็น cos กำลัง3แล้วก็ cos กำลัง5จบแค่นี้ นะครับขั้นตอนของเราที่ทำมานะครับเรื่องใหม่ของเรามีอะไรบ้างก็คือจริงๆมีแค่นี้นะครับขั้นตอนนี้เป็นการแทนค่า u ธรรมดา นับแทนค่า u แต่ว่าที่เพิ่มมาก็คือนะบางทีเนี่ย เวลาเจอทั้ง u ทั้ง x ปนกันเนี่ยแล้วบางทีเราเปลี่ยน x เป็น u ได้อีกต่อหนึ่ง ในที่นี้คือเราเปลี่ยน sin กำลังสองให้เป็น u ได้ เปลี่ยน sin กำลังสองให้เป็น cos กำลัง ให้เป็นพจน์ที่มี cos ได้ โดยใช้เอกลักษณ์ตรีโกณมิติที่ว่า sin กำลังสอง x เท่ากับ1ลบ cos กำลังสอง x พอเปลี่ยนปุ๊บกลายเป็นพหุนามในพจน์ของ u แล้ว พอเป็นพหุนามในพจน์ของ u แล้วก็ จัดแจงหา ปริพันธ์ตามปกติได้ จบไปหนึ่งข้อ มาดูตัวอย่างต่อไปกันจงหาค่าของอันนี้ นะจะเห็นว่าเป็น sin กำลังลบ4แหละ โจทย์บางทีเขาอาจจะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้เป็น cos กำลังสอง cos กำลัง 3x หารด้วย sin กำลัง 4x dx ก็ได้ แต่รูปแบบก็อาจจะดูซับซ้อนกว่าปกตินิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราจำได้แล้วว่าอ๋อแต่มันมีทริคอยู่มันมีเทคนิคอยู่ว่า ถ้ามันคูณกันอยู่และ เลขชี้กำลังตัวใดตัวหนึ่งเป็นเลขคี่ ในที่นี้คือลบ3เป็นเลขคี่ ลบ4เป็นอะไรไม่รู้ช่างมันก่อนโยนทิ้งไปแต่วันนี้ลบ3เป็นเลขคี่พอลบ3เป็นเลขคี่ปั๊บก็ นะครับสามารถ เปลี่ยน u และใช้การแทนค่า u โดยการให้ u เป็น sin x ได้ อันนี้เหมือนกันต้องเวลาทำจริงอาจจะต้องไปดูกระดาษทดว่า ถ้าเกิด cos เลขชี้กำลัง cos เป็นเลขคี่ u ต้องเป็น sin ถ้าเกิดเลขชี้กำลัง sin เป็นเลขคี่ให้ไปดู cos นั่นแต่เดี๋ยวก็จะเห็นว่า เหตุผลว่าทำไมให้ u เป็น sin เพราะอย่างนี้อันนี้ชัดอยู่ว่าทำไม u เป็น sin เพราะว่าตรงนี้มันหาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดให้ u เป็น cos เนี่ยตรงนี้จะ ติดค่า sin มาให้ u เป็น sin แล้วก็ต้องใช้ เอกลักษณ์อีกอย่างนึงก็คือ เราจะเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็น sin cos กำลัง 2x ก็ต้อง นะโดนเปลี่ยนให้เป็น1ลบ sin กำลัง 2x มันเดี๋ยวตรงนี้เขียนเพิ่มให้หน่อยว่าคือมันก็คือ1 u กำลัง2เลย แต่มันต้องการจะเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็น sin เนี่ยเปลี่ยน u ให้เป็น sin เปลี่ยนเป็นไม่ใช่เปลี่ยน sin เปลี่ยน sin ให้เป็น u แล้วก็เปลี่ยน cos ให้เป็น u ได้เหมือนกัน นะทีนี้ก็ลองดูว่านะถ้าเกิดเราลองหาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น นะ sin กำลัง4ก็กลายเป็นอะไรครับ sin กำลังลบ4ก็กลายเป็น u กำลังลบ4ครับค้างไว้อย่างนี้ก่อน นะ cos กำลัง3ก็สมมติเรายังไม่รู้ก่อนก็ทิ้งมันเป็น cos กำลัง3ก่อน นะครับ dx คืออะไรนะครับ u เท่ากับ sin x du ก็เป็น cos x dx ฉะนั้น dx ก็จะกลายเป็น1ส่วน cos u เอ้ย1ส่วน cos x dx เอ้ยโทษที1ส่วน cos x du แล้วพูดตัวแปรปนไปหมดนะ du เท่ากับ cos x ส่วน x du เท่ากับ cos x คูณ dx ฉะนั้น dx ก็คือ1ส่วน cos x คูณ du นะจากโจทย์ก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้ ซึ่งทำต่อหน่อยก็จะเป็น u กำลังลบ4นะ cos หักกันก็เป็น cos กำลัง2 x แล้วก็ du ทีนี้จะเหมือนรูปแบบเหมือนข้างบนเลยนะว่าเป็น cos กำลัง2นะ ฉะนั้นก็แปลว่าเราสามารถ นะใช้ ตรงนี้ที่เราทดไว้ข้างๆไว้ และที่เป็นทริคของในรอบนี้ก็คือเราเปลี่ยน cos กำลัง2ให้เป็น1ลบ sin กำลัง2หรือในที่นี้ก็คือเป็น1ลบ u กำลัง2นั่นเอง แล้วก็เป็น du นะตรงนี้ก็จะกลายเป็นปริพันธ์ของ พหุนามธรรมดาแล้ว ฉะนั้นก็ทำการหาเลยนะ u กำลังลบ4เนี่ยคูณกระจายเข้าไป ก็จะกลายเป็นปริพันธ์ของ u กำลังลบ4คูณ1ก็คือ u กำลังลบ4เหมือนเดิม u กำลังลบ4คูณ u กำลัง2นะเอามาคูณกันก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ลบ4บวก2เป็นลบ2ก็เป็นลบ u กำลังลบ2 du ใส่วงเล็บก่อนจะได้ดูง่ายขึ้นนะซึ่งอันนี้ก็ทำการหาเหมือนปกติเลย นะแต่ว่าอาจจะงงตัวเลขหน่อยไหม แต่ต้องเป็นลบ3หรือต้องเป็นลบ5กันนะ แต่นี้คือให้เลขชี้กำลังมากขึ้นก็คือกลายเป็นลบ3ก็เป็น1ส่วนลบ3 u กำลังลบ3ลบกับ1ส่วนลบ2 u กำลังลบ1ไอ้1ส่วนลบ1 u กำลังลบ1แล้วก็บวก c ตอนจบ แล้วก็สุดท้ายก็จัดรูปตรงนี้อันนี้ใช้สูตรนะอันนี้คือลอกสูตรจะได้เห็นตรงๆเลย1ส่วน n บวก1 u กำลัง n บวก1 1ส่วน n บวก1 u กำลัง n บวก1แล้วพอจัดรูปกลับไปเป็น x ก็จะได้เป็นอะไร อันนี้1ส่วนลบ3ก็คือลบ1ส่วน3ครับ u ของเราคืออะไรต้องหันไปดู เราจะชอบลืมเวลาทำถึงขั้นนี้ u ของเราคือเป็น sin กำลังลบ 3x แล้วก็ข้างหลังก็เป็นลบ ลบนะลบคูณลบเป็นบวกก็เป็นบวก1เดี๋ยวบวก1ก็ทิ้งไว้เฉยๆ u คือ sin x ก็กลายเป็น sin กำลังลบ 1x แล้วก็บวก c จบเรียบร้อยได้คำตอบแล้ว นะ <coughs> ตอนแรกที่ดูเหมือนว่า sin จะหาไม่ได้นะ มันเป็น sin กำลังลบ4แต่ว่าเนื่องจากเราเปลี่ยนทุกอย่างเป็น sin มันก็เลยเวลาหา integrate มันก็เลยคล้ายกับการหา integrate ของพหุนามธรรมดา ลบ1ส่วน3 sin กำลังลบ 3x บวก sin กำลังลบ 1x บวก c เท่านี้เลย นะครับ ก็หาเลขคี่นะถ้าเกิดจะเจอเลขคี่แล้วก็ นะดูถ้าเกิด sin ยกกำลังเลขคี่ ก็ให้ u เป็น cos ถ้า cos กำลังเลขคี่ให้ u เป็น sin แล้วก็ที่จริงถ้าเกิดเรา เริ่มจากจุดนี้แล้วนะตรงเนี้ยนะใส่วงเล็บไว้คือไม่ต้องจำต่อก็ได้ว่าต้องทำนี้เป๊ะๆๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราให้ u เป็น sin x ปุ๊บ มันจะเกิดรูปนี้ขึ้นมา แล้วอย่างนี้มันก็จะพอเห็นภาพต่อได้ว่าอ๋อ ถ้าเกิดเราเปลี่ยน cos กำลังสองให้เป็น sin ได้นะ เป็น cos กำลังสอง x ให้เป็น sin หรือก็คือให้เป็น u ได้นะ พอเปลี่ยนได้ก็ชีวิตจะง่ายขึ้น นะนี่คือตัวอย่างที่7นะถ้าเกิดเป็นถ้าอันใดหนึ่งเป็นเลขคี่ นะก็เลือกเอา ก็เขียนไว้อีกนิดหนึ่งเช่น สมมุติถ้าเกิดให้หานี้แหละ sin กำลัง 5x บวกคูณกับ cos กำลัง 7x dx แต่ที่นี้เป็นเลขคี่ทั้งคู่ทำไงดีนะครับระเบิดปุ่ม ถ้าเป็นเลขคี่ทั้งคู่ก็เลือกเอาเราชอบเลขเราชอบอะไรมากกว่านะครับถ้าเกิดเราอยากเราสนใจเลข 5 นี้ก็คือให้ u เป็นเรามองว่าตรงเลขชี้กำลัง sin เป็นเลขคู่เป็นเลขคี่ฉะนั้น u ก็จะเป็น cos x ก็ได้แล้วก็ทำตามปกติ cos ตรงนี้ก็ช่างมัน เพราะเดี๋ยวเวลาขั้นตอนแรกมันก็จะกลายเป็น u ไปแล้วนะครับหรือถ้าเกิดเจอพจน์แปลกๆเช่น อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะเป็น square root ของ sin x คูณ cos x dx เนี่ยแต่นี้ก็ยังหาได้ แต่เพราะว่ามันยังตรงกับรูปแบบของเราก็คือ เลขชี้กำลังอันใดหนึ่งเป็นเลขคี่ถามว่าอันไหนเป็นเลขคี่อันนี้เป็น sin ถอดรากที่ 2 หรือถ้าเกิดใช้สัญลักษณ์ก็คือเป็น sin กำลัง1ส่วน2จริงๆไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าไหนก็ใช้มาแล้ว แล้วก็ cos x ก็คืออะไร มันก็คือ cos กำลังหนึ่งฉะนั้นในที่นี้ก็คือ ตรงตามเงื่อนไขว่าเป็นเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่อันใดอันหนึ่งนะถึงอันนี้จะเป็นไซน์แปลกๆก็ยังสามารถหาได้นะโอเคอันนี้ ถ้าอันหนึ่งเป็นเลขคี่ <coughs> นะทีนี้ถ้าเกิดเป็นเลขคู่ทั้งคู่ทำไงดีนะอันนี้จะเริ่มปวดหัวแล้วนะจะยากขึ้น ไม่ได้ยากมาก สมองระเบิดแต่ว่ายากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเลขคู่ทั้งคู่เนี่ยให้ใช้เอกลักษณ์ต่อไปนี้เพื่อให้เลขชี้กำลังลดลงนะก็คือเอกลักษณ์ที่เราเห็นมาในรอบก่อนแต่ว่าเราเปลี่ยนไซน์กำลังสองให้เป็น cos สองเท่าได้นะเปลี่ยน cos กำลังสองให้เป็น cos สองเท่าได้เหมือนกันถ้าเกิดเราเปลี่ยนรูปแบบนี้ปั๊บเลขชี้กำลังมันก็จะลดลงนะยังไงไปดูกันนะเช่นให้หาค่าของนี้ integrate ของ sin กำลังสอง 3x บวก d คูณ dx integrate ของ sin กำลังสอง 3x dx เห็นว่าโจทย์นี้จะแอบใส่ความ advance ขึ้นมานิดหนึ่งตรงที่ว่านะตรงนี้ใช้เป็น 3x แทนที่จะเป็น x เปล่าใช้เป็น 3x แทนครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดเราเขียนสูตรถูก มันก็จะสามารถนะจัดรูปได้ อันนี้ก็คือเราบอกว่าเราเปลี่ยน sin กำลังสองให้เป็น1ลบ cos 2เท่า ฉะนั้นก็ใช้สูตรตรงๆเลยก็ได้ว่านะ sin กำลังสอง x เนี่ยมันคือสูตรเมื่อกี้มันคือบอกว่าอะไรนะบอกว่ามันกลายเป็น1ส่วน2ลบ cos 2เท่า 2เท่าของมุม 3x ก็คือเป็น 6x ส่วน2แล้วก็ dx นะซึ่งอันนี้ก็จะจริงๆก็คล้ายๆกับโจทย์ข้างบนนู่นที่เราทำมาแล้วเนี่ย ก็แยกได้ว่าเป็น integrate 1ส่วน2แล้วก็อันนี้เป็นลบ1ส่วน2 integrate cos 6x dx แล้วก็จัดการหา integrate แยกกัน1ส่วน 2x ตรงนี้ก็หาปริพันธ์ integrate ได้ ก็กลายเป็นลบ1ส่วน12 sin 6x แล้วก็บวก4นะอันนี้คือลัดเลยว่า integrate cos นี้ใช้แทนค่า u ในหัวปุ๊บออกมาจะมี1ส่วน6คูณมาข้างนอก แล้วก็ได้คำตอบมา อันนี้คือแบบ warm up แบบง่ายอยู่ เพราะว่าทำครั้งเดียวจบ แต่ว่าถ้าเกิดเจออย่างนี้ล่ะครับ อย่างข้อ9เนี่ยให้หาค่าของนี้ integrate ของ sin กำลัง 2x คูณ cos กำลัง 2x dx ถ้าเกิดเริ่มเจอหลายพจน์เนี่ยมันจะเริ่มนะครับซ้อนขึ้นเลย แต่ว่าค่อยๆทำไปได้ นะอย่างในที่เนี้ย นะมันบอกว่าอะไรบอกว่าเลขชี้กำลังทั้งโจทย์เนี้ยบอกว่าเลขชี้กำลังทั้งคู่เนี่ยเป็นเลขคู่หมดเลย เลขชี้กำลังของ sin ก็เป็นเลขคู่ เลขชี้กำลังของ cos ก็เป็นเลขคู่ ฉะนั้นถ้าเกิดเราขึ้นไปอ่านดูว่าเขาบอกให้เราทำอะไร ไปดู บอกอ๋อ ใช้สองอันนี้ในการ นะลดเลขชี้กำลังลง นะก็จัดการ ทำตามนั้นเลย แล้วก็เปลี่ยนไซน์กำลัง 2x ให้เป็น1ส่วน2ลบ cos 2x ส่วน2แล้วเป็น cos กำลัง2เหมือนกันมันต้องเปลี่ยนทั้งคู่ cos 2x ส่วน2แล้วก็ dx ตอนนี้ดูเหมือนมีอะไรไม่รู้แต่ไม่หมดเลยนะ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นพจน์นะคูณกันอยู่ แล้วก็อยู่ในรูปของนะ a ลบ b คูณ a บวก b นะ a ลบ b คูณ a บวก b ฉะนั้นก็นะสามารถ ใช้เป็นหน้ากำลังสองลบ หลัง กำลังสองเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ กระจายผลต่างกัน <coughs> กำลังสองได้ เป็นอันนี้ออกมานะซึ่งอันนี้ก็เท่ากับ integrate ของ1ส่วน4อันนี้ก็มีลบลบทิ้งไว้นะ1ส่วน2กำลังสองก็เป็น1ส่วน4เหมือนกัน แล้วก็จะเป็น cos กำลังสอง 2x นะ dx เห็นว่ามีพจน์เพิ่มขึ้นมาเนะมีค่าคงตัวเพิ่มขึ้นมานะแต่ว่าอันนี้จะเห็นว่าหน้าตาจะเหมือนของเก่าแหละ แล้วจากที่มันมีไซน์2ตัวมี cos 2ตัวคูณกันรวมกันเป็น4ตัว แล้วปรากฏว่าตอนนี้เหลือแค่ cos 2ตัวคูณกันเลย ฉะนั้นนะการทำอันนี้ต่อก็ แล้วก็ใช้เอกลักษณ์ของ cos กำลังสองเนี่ยในการทำต่อได้ นะแต่ก่อนอื่นทำให้ดูรูปง่ายขึ้นก่อน อันนี้ก็เป็น1ส่วน4ปริพันธ์ของ1ส่วน4แล้วก็ลบกับ1ส่วน4คูณกับปริพันธ์ของ cos กำลังสอง 2x dx ได้แล้วตรงนี้ ทำตรงนี้ถ้าเกิดหาก็จะกลายเป็น x ส่วน4แล้วทิ้งไว้ ข้างหลังกลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็น1ส่วน4นะตรงนี้ นะปริพันธ์ก็ยังหาอยู่แต่ว่า cos เนี่ยก็ต้องใช้สูตร นะใช้ขึ้นไปดู cos กำลังสองสูตรคืออะไร ปุ๊บนะ cos กำลังสองอยู่ใกล้ๆไหมอยู่ใกล้ๆ นะ cos กำลังสองก็คือ1ส่วน2บวกกับ cos 2เท่าส่วน2นะครับ2เท่าของมุมนั้น ถ้าเกิดตรงนี้เป็น x ตรงนี้ก็เป็น 2x แต่ว่าเนื่องจากตรงนี้เป็น 2x ฉะนั้นก็คือตรง ถ้าเกิดเขียนสูตรมามันก็จะกลายเป็นอะไร กลายเป็น cos 2เท่าของมุมนี้ก็คือ2คูณ 2x ก็กลายเป็น 4x ได้แหละ ครับใช้สมบัติอีกรอบหนึ่ง ก็จะเห็นว่าใช้3ครั้งเลยนะใช้ครั้งแรกกับ sin กำลัง2ใช้ครั้งที่2กับ cos กำลัง2แล้วพอทำไปทำมาต้องใช้อีกครั้งหนึ่งกับ cos กำลัง2อีกทีหนึ่งเหมือนกัน แต่เอาล่ะนะครับเราลองดูว่าทำได้หรือยัง นะครับ1ส่วน4ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน นะครับอันนี้ก็อยู่ในรูปแบบคล้ายๆของเก่าในตรงที่ว่า เราก็จะสามารถแยกออกเป็น2พจน์ได้เป็น integrate 1ส่วน2 dx ได้ อันนี้ก็เป็น1ส่วน2 integrate ของ cos 4x dx ตรงนี้ก็เป็น x ส่วน4ลบ1ส่วน4แล้วตรงนี้เขียนทิ้งไว้ก่อนใหญ่ๆตรงนี้เป็น x ส่วน2นะครับที่เรา integrate ในหัวได้ integrate ค่าคงตัว แต่ทีนี้ integrate นี้ก็ต้องใช้เหมือนเดิมนะใช้การแทนค่า u แต่ว่า อันนี้จะขอล่นไปขั้นหนึ่งก่อนเพราะว่าถ้าเกิดทำได้แทนค่า u เนี่ยนะ1ส่วน2นี้ทิ้งไว้ก่อน ส่วนอันนี้เนื่องจากตรงนี้เป็น4เนี่ย เวลาแทนค่า u แล้ว4มันจะหล่นมาข้างล่าง เวลาเปลี่ยน dx เป็น du จะมี1ส่วน4โผล่ขึ้นมา ฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน8นะครับของ sin 4x แล้วก็บวก4ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะปริพันธ์หายไปหมดแล้ว เหลืออะไรเหลือจัดรูปของเราเนี่ยแหละว่า จะทำไงให้มัน นะเหลือแค่ x ก็จากตรงนี้ x ส่วน4ทิ้งไว้ก่อนนะตรงนี้1ส่วนอันนี้1ส่วน4ต้องคูณกระจายเข้าไปแล้วลบ1ส่วน4นะครับคูณกระจายเข้าไปแล้ว ลบ1ส่วน4คูณ x ลบ2ก็กลายเป็นลบ x ส่วน8อันนี้คือพจน์แรก แล้วก็ลบ1ส่วน4คูณกระจายเข้าไปตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวก1ส่วนลบ เป็นลบ1ส่วน32 sin 4x แล้วก็บวก4ตอนจบ นี่เขียนลิงก์ตัวเล็ก เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จริงจะรูปต่อได้ไหมได้อีกนิดนึงนะตรงที่ว่านี้เป็น x เหมือนกันฉะนั้น ถ้าเราดึงตัวร่วมออกมาก็จะกลายเป็น x คูณกับ1ส่วน4ลบ1ส่วน8ส่วนอันนี้ก็ทิ้งไว้ก็เป็น1ส่วน32คูณกับ sin 4x บวก4แล้วก็ไปทดข้างๆว่า1ส่วน4ลบ1ส่วน8ได้อะไร1ส่วน4ลบ1ส่วน8ทำตัวส่วนให้เท่ากันก็2คูณบนล่าง ก็กลายเป็น2ส่วน8ลบ1ส่วน8ก็ได้เป็น1ส่วน8ฉะนั้นตรงนี้ก็เหลือแค่ x นะส่วน8อะไร เขียนให้เป็นรูปแบบเหมือนอันอื่นแล้วกันเป็น1ส่วน8 x ลบกับ1ส่วน32ของ sin นะครับ 4x บวก4ได้คำตอบเรียบร้อย นะครับจากที่ดูเหมือนมีพจน์เยอะแยะไปหมด นะครับเราสามารถ ใช้เทคนิคที่บอกไว้ นะในการลดรูปจากกำลังสองสองตัวเป็นเหมือนมี4พจน์คูณกันอยู่ นะลดคู่หนึ่งก็เหลือ2พจน์เลย ก็ลดอีกทีหนึ่ง ก็เหลือแค่ นะเหลือแค่ไซน์เปล่าๆเอ้ยเหลือแค่ integrate ของ cos เปล่าๆ นะตอนนี้เนื่องจากเป็นพื้นฐานก็จะจบเท่านี้นะแต่ว่า โน้ตไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดสมมติ ขอให้เป็นไซน์กำลัง 4x cos กำลัง 2x เนี่ย นะก็ทำการหาได้เหมือนกัน นะก็คือจัดการแทนค่าที่ นะที่เขาบอกมาตอนแรก เปลี่ยนตรงนี้เป็นเปลี่ยนไซน์กำลัง2เป็นก้อนนี้แต่เนื่องจากอันนี้เป็นไซน์กำลัง4ก็จะกลายเป็น นะครับก้อนนี้กำลัง2แล้วก็ก้อนหลังก็จะเป็น1ส่วน2บวก cos 2x ส่วน2นะครับ dx นะทำได้เหมือนกัน แต่ว่าความยากของมันนิดนึงก็คือ นะตรงนี้เวลากระจายออกมามันต้องใช้ ผลต่างกำลังสองไม่พอนะเพราะนี้เป็นกำลังสองคูณ1เป็นกำลังสามเลย นะก็ถ้าทำให้ชีวิตง่ายขึ้นก็สามารถจัดรูปได้อีกนิดหน่อยตรงนี้ว่า นะตรงนี้1ส่วน2มันดึงสามารถดึงออกมาได้เป็น1ส่วน8นะเป็น1ส่วน2กำลังสองเป็น1ส่วน4 1ส่วน2อีกทีหนึ่ง นะตรงนี้ก็จะกลายเป็น1ลบ ใช้การแทนค่า u นะเขียน u ให้มันดูง่ายขึ้น ในที่นี้ก็คือ u ก็คือ cos 2x นะก็จะเป็นตรงนี้ก็จะกลายเป็นพหุนามเลย นะแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรหน่อยจัดแจงหน่อย แต่ว่าถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่ามันจะยาวเกินไปฉันเอาแค่ให้เห็นไอเดียก่อนว่าแล้วกันว่ามันทำได้ นะครับซึ่งก็จบ29พอดีแหมเหมือนจับวาง นะครับจบเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติแหละ นะครับเดี๋ยวในห้องก็จะไปเจอกันต่อในเรื่องของ เศษส่วนนะเป็นอีกครึ่งหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับอันนี้เลยนะเป็นเทคนิคของ การหาปริพันธ์ของฟังก์ชันรูปแบบพิเศษรูปแบบหนึ่ง นะจบเท่านี้กัน